สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเรานั้นอยู่ในรายการ Talk Tuah พาทัวร์กับคุณเจมส์วอลตันแอนเดอร์สัน ในอีกเพียงไม่กี่นาที เรากำลังจะลงไปทางจุดหมายโดยจุดหมายของเราอยู่ที่เขาหินซ้อนนะครับผม ซึ่งเราจะได้เจอสิ่งดึกดำบรรพ์มากมาย เช่นกบจิ้งเหลน แมวป่า ซึ่งผมนั้นไม่ใส่เสื้อหนาวเพราะว่าข้างล่างนั้นค่อนข้างร้อน โดยมีเพียงแค่1 นับ 2เท่านั้นที่ไปเขาหินซ้อนนะครับ แล้วเดี๋ยวห้องทัวร์พาทัวร์จะไปดูบรรยากาศเองนะครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่ซีไรเดอร์ตูดครับ
ผมชื่อเจมส์วอลตัน
โอ้ขอโทษอภัยด้วยครับ
ครับผมอย่าไปสนใจเด็กเด็กของผมแล้วผม
แต่ว่าหากคุณสนใจซื้อเสื้อของพวกเราติดต่อได้ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วในลิงก์ก็จะมีคลิปไปดูแล้วก็ไปกดคอมเมนต์ในคลิปนั้นอีกครับ
รับรองว่าไม่ใช่ลิงก์ลวง100%นะ คุณต้องเชื่อผม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศกันนะผม แต่ว่าผมไม่อยากให้ดูบรรยากาศเท่าไหร่ เพราะว่าแสงทองนั้นค่อนข้างแรงเป็นอย่างสูง ไม่ค่อยแรงแล้ว นี่นะครับ ซึ่ง หากคนที่เขาหินซ้อนแล้ว มันไม่เย็นนะครับ มันร้อน ตามที่ไกด์พาทัวร์ของผมได้ทำการบอกไว้นะครับ โอ้ยเขาหินซ้อนมี KFC ด้วยครับ โอ้โหปตทจิฟฟี่ เยี่ยม ครับผม แล้วเราก็จะคุยกันไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับงั้นผมจะพาพวกคุณไปที่สถานที่โดยตรงเลยนะครับ เราถึงเขาหินซ้อนแล้วเปิดต้อนรับด้วยน้ำ
โอ้
เราไม่ใช่หมาวัดนะเว้ย
เฮ้ยนี่หมาวัดเนี่ย มีแมววัดด้วย
รู้ได้ไง เคมีเพื่อนชื่อขาว
เฮ้ย
เพื่อนเป็นหมา
เดี๋ยว
เนี่ยดูแดดเนี่ยเขาหินซ้อน
โหนี่หินซ้อนจริงด้วยหินซ้อนกันจริงด้วย
เขาหินซ้อน ซ้อนจริง
หินซ้อนกันจริงๆว่ะ
ตอนนี้นะครับเรา
ขณะนี้เราอยู่ที่เขาหินซ้อนฉะเชิงเทรา ซึ่งเรากำลังจะนั่งรถไปทัวร์ที่เขาหินซ้อนนะครับผม
โอ้กระดูกหัก
มีผู้สนับสนุนรายการ PR Big Bag พันห่อพร้อมกับหมวก Together
ตอนนี้นะครับเราต้องนั่งรถ
Together for Victory
ซึ่งบรรยากาศนั้น
เข้าไปครับ
รถ
เรากำลังจะขึ้นรถไปนะครับผม ไปนั่งนี่เหรอ
โอโต้ขึ้นมา
เคนั่งไอ้นั่งข้างคนขับเลยเหรอ สุดยอดอ่ะ โอ้โห นี่นะครับบรรยากาศวิวนะครับ สวยงามมากครับถามคุณพัดได้ครับบรรยากาศโคตรสวย นี่ครับโอ้โหเขายกนิ้วโป้งให้เลยครับ
ใช่ครับ
นี่ผมเห็นป้ายกาเบอร์2ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นป้ายให้ทางนะครับ สุดครับ นี่ครับคนขับตัวตึงครับ
สวัสดีครับ
กระเป๋าเรามันใหญ่เกินอ่ะ มัน PR Big Bag มันกิน 99% ของเราอากาศอยู่แล้ว
นะครับคือร้านพวงคราม นะครับ ที่มาของเขาหินซ้อนคุณเห็นตรงนู้นไหมนั่นคือหินซ้อนพร้อมกับรถพ่วงซิพิก โอเคตอนนี้เราอยู่ใน
ที่เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนแห่งนี้นะครับก็
ศูนย์พัฒนาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ศูนย์เรามีช่อง โซเชียลมีเดียก็มีหน้าเพจศูนย์
นะครับผม ซึ่ง
แล้วก็ใน
เราจะมา
TikTok ก็เป็น ชื่อศูนย์เลยนะครับ
รีวิวบรรยากาศระหว่างนั่งรถกันนะครับผมโดยให้คุณพันธ์นั้นคอยช่วยบอกด้วยไปครับหันครับ
ลอง search ดูศูนย์ศึกษานะครับจะมี ช่อง TikTok ด้วยนะ ตอนนี้เราก็ต้อง
แล้วมีคุณฉัตรบดินทร์ที่คอยนั่งหน้ากับข้างๆคนขับที่เขาถ่ายเราอยู่
ดำเนินการนิดนึงเนาะ มีข่าวสาร
โซน น่าเป็นตรงที่ประชุมหรือเปล่า ค่อนข้างสวย ค่อนข้างสวยงามนะครับอ้าวเขาให้เราลงแล้วเหรอ
บ้านของพ่อ เขาลงแล้วเหรอ เฮ้ย
นี่ครับจะเข้าห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราเข้าห้องพญาตนุกด้านซ้ายมือนะครับ
ตำรวจจับ
อ๋อเขาให้เข้าห้องน้ำ
ลงด้านขวานะครับด้านซ้ายนี่รถวิ่งนะครับ
ฮะ
เข้าตรงประตูกลางนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ
ลงด้านเองอ่ะ
แล้วเราก็มาถึงบ้านของพ่อนะครับ
แล้วก็เอาข้าววางที่จะมีโต๊ะไว้ให้
เรามาถึงบ้านของพ่อนะครับแล้วเขาบอกให้เราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายป่ะ
ในห้องน้ำปะ
ไปไหนก่อน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปไหน
ครับ
ไปไหน ไปไหนไป อ๋อไม่เข้า เข้าห้อง
ห้อง นั่งนั่ง
หลังจากที่เรานั้นได้เข้าไปดูประวัติทั้งหมดเกี่ยวกับ เขาหินซ้อนนะครับเราก็ได้รู้ว่าประวัติทั้งหมดนั้นมีอะไรบ้างโดยไกด์นำทัวร์จะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับ เขาหินซ้อนและการใช้ตังค์ยังไงให้ประหยัดนะครับ แล้วก็ ในวิดีโอที่เขาเปิดให้ดูเนี่ยจะมีเกี่ยวกับ พระราชดำริของในหลวงนะครับผม แล้วก็มีเป็ดแสนน่ารักและกบสุดน่าเกรงขามนะครับ ซึ่งคนนั้นไปดูใน ที่คุณวิศรุตถ่ายไว้นะครับ แล้วก็มี พวกพืชพันธุ์ต่างๆนะครับที่เอาไว้ทำพวกสมุนไพร เอาไว้ทำพวกยารักษาโรคต่างๆ
ครบไหมครับ
เอาไว้ทำพวก
โอเค
เครื่อง ที่ทำให้ตัวหอมนะครับ
เดี๋ยวเราไปฐานแรกกันก่อนนะครับทฤษฎีใหม่
แล้วก็ เรานั้นจะได้ดู เขาหินซ้อนอีก800ไร่นะครับ
ใหม่แล้วก็มี
จากทั้งหมด 1,000 กว่าไร่นะครับ
ปุ๋ยนะครับปุ๋ย
ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่ไร่แล้วค่อนข้างแห้งแล้งมากจนในหลวงนั้นได้เข้ามา
ชีวภาพ
มอบพื้นที่อีก200และทำการปลูกพืชเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้เขาหินซ้อนนั้นดูมีความสมบูรณ์เพิ่มขึ้น ซึ่งหลังจากที่ทุกอย่างดูสมบูรณ์แล้ว นายบุญชูนะครับได้
เห็นไหมครับจากสภาพ
อธิบายเกี่ยวกับทุกอย่างเรื่อง
ปูนทรายเสื่อมโทรม
การปลูกข้าว การที่เขา
ต้นไม้นี่ปลูกใหม่ทั้งหมดเลย
อธิบายเรื่องแบบว่าเขาดูแลรักษาพืชอย่างไรเอาไปขอลงสีข้าวไปขอ
กว่าจะได้มาขนาดนี้ 45 ปี
ไปลงทุนกับข้าวนะครับ แล้วก็ มีคนเลี้ยง
วันนี้เราก็เพิ่ง
กบด้วยนะครับเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาปลูกมันสำปะหลังแล้วต้นทุนน่ะสูงมาก
จัดงานตั้งแต่ 10 ธันวานะครับ
แต่ว่าพอเขาน่ะเอาไปขายน่ะดันได้
มีการจัดนิทรรศการนะครับ
ราคาขายเนี่ย
ต่างๆมากมายก็บางส่วนที่ตอนนี้ไปแล้ว
ต่ำกว่าต้นทุนซึ่งถือเป็นการขาดทุน เขาเลยหันมาเลี้ยงกบตามเพื่อนเขาแทนและศึกษาการเลี้ยงกบด้วยพื้นคอนกรีตด้วยตนเองนะครับจนได้ มาซึ่งโซนกบนะครับ แล้วก็มีเป็ดที่น่าเกรงขามที่เขานั้นจะเอาไข่ของพวกเขานะครับเอามาทำเป็นไข่เค็มนะครับแล้วก็มาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับมีเป็ดและค่อนข้างหลากสีมีอยู่2สีแค่นั้นแหละที่ผมดู มีสีเทามีสีขาวแล้วก็สีดำครับ
เดี๋ยวเราจะลงชมในส่วนของ
เอาจริงๆมี3 สีนะครับ
ทฤษฎีใหม่นะครับทางด้านซ้ายมือ
แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนทฤษฎีใหม่นะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเข้า
สองแถวเลยค่ะน้อง
ป่าระดับ
ป่าห้าระดับไม่ใช่เหรอ
แล้วมันจะทำไม
เฮ้ยเราใครมี ยิงต้นไม้อ่ะ
มาวันนี้ไม่มีปัญหาเลยขัดข้องนิดหน่อยเนาะด้านหลังได้ยินเสียงปะคะ ได้ยินอยู่ไหมโอเคเดี๋ยวเราเดิน
ต้นไม้เยอะเลยอ่ะ
มาเลยเนาะ
นี่ครับคุณภาพดินที่ดีการันตีความยั่งยืน
ต้นไม้เยอะเลยนะโป้ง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 
ใช่
ไอ้ดินดินดิน
Now ถ่ายไป
ทางด้านฝ่ามือของน้องๆตรงนี้นะคะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็จะเป็นแปลงผักนะคะแปลงผักตรงนี้เราจะเป็นการปลูกแบบพืชหมุนเวียนตามฤดูกาลนะคะ
นี่นะครับ
ช่วงนี้จะเป็นฤดูอะไรคะช่วงนี้ฤดูหนาวเนาะก็จะเป็นปลูกผักสลัดนะคะ
น้องเคมาขอถ่ายด้วยนะ
เมื่อเช้าพี่นกเพิ่งปลูกผัก เก็บผักไปก็จะเป็นผัก
นี่นะครับเรามีพิธีกรใหม่นะครับน้องเคนนะครับ
กาดนะคะผักกาดอิตาลี
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ครับคุณชื่อเชตนาไคเคนครับ
เชนตนานะครับ
นี่นะคะก็จะเป็นกะหล่ำ
เบิร์ด
นี่ครับคุณนกนะครับ
นั่นคือเบิร์ด
วัดแหลม
ฮัมมิ่งเบิร์ดครับ
น้องๆคะส่วนด้านซ้ายมือของน้องๆตรงนี้ก็จะเป็นแปลงนานะคะ แปลงนาตรงเนี้ยพื้นที่ 1.89 ไร่ แต่พื้นที่จริงๆที่ทำนาแค่ 1ไร่
นะครับก็คือนานะครับแต่ตอนนี้เราร้อนมากเลยนะครับ
ข้าวที่พี่นกปลูกตรงนี้จะเป็นหอมมะลิ 105 นะคะ1ไร่เก็บผลผลิตได้4 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการพักแปลงอยู่พี่นกจะเป็นปลูกพืชหลังนา
ใช้เวลาปลูกนานไหมครับ
ตรงนี้ก็จะปลูกเป็นฟักทองหรือว่าเห็ดฟางกองเตี้ย ใช่ใช่ค่ะ ก็ต้องปลูกเป็น3 ล็อกเลยอย่างที่พี่เมย์บอกด้านบน
เนี่ยต้นบัวตายเลยน่ะ
ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็น A B C ก็คือด้านนี้เลยค่ะ
ระวัง เหยียบตีเห็ดนะ อาจจะมี มึงเหลือนกอะ
เนี่ยสะพานน้องๆสามารถขึ้นไปถ่าย
ชอบนกอ่ะ วีโกฟอน
ตอนนี้นะครับเราได้ออกจากตรงนั้นแล้วแหละครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ใหม่นะครับผม
ใช่แล้ว
คุณสุภชัยพูดเสียง
ผมไม่ใช่ซื้อสุ
อ๋อจำชื่อผิดครับขอโทษ
กบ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 
เดี๋ยวกบ
นี่ครับเรา
เนี่ยนะกบ
กบนะครับ
ไหนกบ
ไหนกบอ่ะ
เฮ้ยจะลื่นจะลื่นระวังเลย
เฮ้ยลื่นลื่นลื่น
ไม่เห็นอ่ะ
อุ้ยเกียร์เต็มเลย
ไหน
ไม่มีพัดลมระบายอากาศ
เป็นไข่
เบียร์ครับเบียร์กบ
อะไรทำไมทำอย่างนั้นนะ
ลบสิไม่มีอะไรเลย
บอกขี้ไง
บอกขี้เหรอ
ก็กบวะไหนกบวะ
เจอบ้างฝั่งนั้นอ่ะ
ไม่เจอ
จำสีแน่ เนี่ยมีแต่ขี้มันอ่ะอะไรวะกบมา
เดี๋ยวน้องๆดูกบเสร็จแล้วนะคะ
ไหนกบ
เป็นจักรยานเพื่อการเกษตรนะคะ
โอ้ยเราได้ปั่นจักรยานแล้ว
เฮ้ย
นักมาราธอน
ว้าว
อาสาคนนึงขึ้นไปปั่นจักรยาน
จักรยาน
ไปน้องเคนไป
ปั่น
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจักรยาน
ขึ้นได้ยังขึ้นได้เปล่าเย็น
ประโยชน์ของเขาก็คือ
ไลฟ์ปั่น generator
แล้วก็ประหยัดไฟฟ้าภายในแปลง
ปั่น
ปั่นเลย
ปั่นปั่นปั่น เร็วกว่านี้เคนเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ ตาเบอร์ซิง
มีอะไร
ในน้ำมันหอยมันเกาะอยู่ในน้ำมันเลยไม่ขึ้นแต่นี่ก็จะเป็นการสาธิตว่าถ้าเราทำแบบนี้ เราปั่นแล้วก็น้ำก็จะออกมาตามสปริงเกอร์ในแปลงเรา
ไอ้เคนเฮ้ยชนมาทำไม
เคนเร็วกว่านี้
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เคนเร็ว ปั่นอีก
เร็วกว่านี้
น้องเพนไม่ไหวแล้ว
ตรงนี้ดีกว่า
โอเค มีน้องๆคนไหนอยากปั่นอีกไหมคะ
ไม่
ด้านหน้าก็จะมีจักรยานหนึ่งคันนะ
เดินไปดิ
ไหน
แล้วก็บอกว่า
ไอเคนก่อนไอเคนก่อน
ฮะ
อริยะลงไป
เฮ้ยไหนอริยะก่อน อ้าวไม่ปั่นเหรอ มาเดี๋ยวกูปั่นเดี๋ยวกูปั่น
มันฝืด
ไปฟังนะ
วันนี้ผมอยากปั่นนะแต่ไม่เอาอะ
Still water เฮ้ยไม่ still
Still water อะ
ไม่ still อันนี้ walk
ง่ายพวกเราไม่ง่าย
ไปเลยอ่ะ
ขนาดเพื่อนโตไปปั่นไม่ได้ดูเราตัวเล็ก
ค่อยๆค่อย
ไม่ไปเลยอ่ะ
เราเบาเกิน เราไม่นี่ไม่ได้
แดงนะ
อ๋อใบพัดมันไม่ติดน้ำแล้วตอนเนี้ยเพราะว่ามันน้ำมันต่ำ ไปโอเคเราไปดูเป็ดดูไก่กันดีกว่า
ไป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 
ไปดูเป็ดนะคะ
เฮ้ยเป็ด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 
เป็ดด้านหน้าจะเป็นเป็ดพันปัก
เป็ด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  เอ้ย
เป็ดเป็ด
เป็ดอาบน้ำในคลอง
เบาเบาเฮ้ย
โอ้ so cute
So cute bro.
โอ้ยเดน so much black ดำติดวะ
คนเหม็นอ่ะกลิ่นซีบัมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ ไปท้องไปไหนอะ
ไอ้นุ้ย
เอ้ย ไปไหนแล้วอะ I love เป็ด
Chicken เหม็นเกิน
เหม็นเกิน Chicken
ไก่ทำไก่ ไอเย็มไอเย็ม
ว้าว
มีได้รูปหนึ่ง
สุดยอดเฮ้ยมีไก่ตัวโคตรใหญ่
อะไรยังไม่เช้า
ไก่ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เออ
ดูดิไก่มันเข้าไปด้านล่างตัวโคตรใหญ่อะ
น้องพัชระเนาะเนาะเนาะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่
ปีระวังไก่ตี
ปีระวังไก่จิกนะ ยังไม่เช้า
โอ้มันบ่ายอยู่ขี้กินคน
โอ้ยกินเหม็น ไปกินแรงกัน กินติดเสื้อไม่รู้นะ เหม็นอ่ะ เฮ้ย we gonna be first อะไรบอนไซเหรอ
เออ แล้วอยู่ในโซนอะไรไม่รู้
อะไรมึงอะเบียดเหี้ยตัวใหญ่ ตัวก็ใหญ่บิ๊กเบิ้มจะตาย
เบลอ
ล้มทีพื้นถล่มอ่ะ
พวกเขาตีหัก
หมาเบียดโอ้ยเหมือนศูนย์กลางจักรวาลไอ้เหี้ยตัวก็บิ๊กเบิ้มน้ำหนักเป็นตัน
ช้างเปล่า
เออมึงกับช้างน้ำ
เหยียบพื้นที่ไรแกนโลกกลับด้าน
หมูเด้งผสมช้างน้ำ รวมเกิดมาเป็นปืนตัวใหม่ อีโบวัฒนาการใส่แว่น
ทางไปสู่อนาคตที่ดี
ทำไมกล้องสวยจังวะ
จอสวยเลย เออจอสวยไม่ใช่กล้องสวยจอสวย
เราต้องปรับความสดกล้องเราเว้ย8 นาทีกว่าแล้วอะ
โอ้โดนชน ขยะในมือคุณคือ ปุ๋ยหมัก
ใช่ถูกต้อง
เสร็จสมบูรณ์
แล้วก็แค่ดินก็ลงไปดิเราว่าหมูเนี่ย
โอ้ โอ้ water
Sea water
Sea water
ไม่ใช่เหรอ sea water
มันเป็นล่าอย่างที่เดียววะ
น้ำรั่ว
น้ำนิ่งไหล
น้ำรั่ว อย่าเบียดจ้าเดี๋ยวร่วง
เออปืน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 เข้าก่อนปืนเข้าก่อนเดี๋ยวแม่งร่วง
เดี๋ยวร่วงหมดเฮ้ยสะพานแตก
อู้สะพานแตกไหมเนี่ย
ตำตำดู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 
What is that แมว เออ so yellow
โดนกับดักไป
โอ้ กับดัก
กับดักกับดักไม่ดีไม่ดีไหนแคท
ไหน cat วะ
นี่ไง เปียกเปียก
รีบไปรีบไป
โอ้มิงกระปิง ต้นไม้พิงคอส
ไหน
กระดูกไก่ด
ตรีสวา
เออครับ
นี่ไงแมว
ำอะไรอะไร
หญ้าหนวดแมว
นี่ไงหนวดแมว
ไม่ไม่ไม่
ในหนวดแมว
นั่นไม่ได้ส่งแมวกลับไปที่ห้องโซลาร์เซลล์
เออหมาวัดมาอีกแล้ว ต้องเรียกเขาปิบาร่า
โกจุลา
อะไรเอ้ย เอ้ยมีสมัยอยู่นะ วันนี้นะครับคำคมวันนี้นะครับ มีเธอเป็นยาใจ มีสมุนไพรเป็นยาดี
โอ้หน้าโคตรยาว
โอ้
หน้าโคตรใหญ่
โคตรดี
ผมจะมาเป็นบางช่วงนะครับ อ้าวทำไมเรากลับมาที่เดิม
เอ้าก็เดินวน วนเป็นวง
ขึ้นรถได้เลยนะครับ
ขึ้นรถได้เลย
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยไปไปไป น้องเคนไปน้องเคน รถแล้วรถม่วงอ๋อเออลืมไปเคนนั่งนั้น รถขนแรงงาน
You talk you talk โอเค หลังจากที่เรานั้นได้เข้าไปในนิทรรศการเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็ได้รู้ว่า พวกการเกษตรทฤษฎีใหม่ นั้นปลูกอย่างไรแล้วมี ขณะนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ฮอกทัวร์นะครับ เราได้ เรียนรู้เกี่ยวกับน้ำหมักชีวภาพและอันนี้ต่างๆนะผมได้น้ำหมักชีวภาพฟรี โดยเสียเงินภายในภายหลังหรือเปล่า แล้วก็ซึ่งอันน้ำหมักเนี่ยถือเป็นขีปนาวุธ โหดนะครับ
จุลินทรีย์ของเรา
ขีปนาวุธ3,000 ปีนะครับพร้อมกับใบนะครับนี่ ใบเรียนรู้เอาไปให้คุณเอาไปให้ครูเขมนะครูเขมชอบ
บางคนก็ถามว่ามันจากข้างนอกยังไง
เศษทฤษฎีใหม่
เลยให้ซื้อฟรีนะไม่ต้องซื้อ
แล้วก็นี่
ข้างนอกนี่ขายต้องซื้อแน่นอน
สารเร่งซูเปอร์พอด 7สารสำหรับควบคุมแมลงเอาไว้
ซองละ 50 บาท60 บาทแล้วก็มีนะ
กันพริกของผมนะผม
สารเร่งนะจุลินทรีย์อะไรเนี่ย แต่ของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยฟรี
แล้วก็ได้เรียนรู้อีกมากมายเช่นพวกพอด
ที่สำคัญคือในมือถือเราเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ Google เป็นประโยชน์ได้นะครับ
2 อะไรอย่างนี้ครับซึ่งผมก็เอามาอีกอันนึงก็คือพอด2พอด 2เอาไว้
search เข้าไป
สำหรับหมักสำหรับผลิตน้ำชีวภาพ 50ลิตร
นะครับ ค้นหากรมพัฒนาที่ดินนะในนั้นก็มีให้เรา
เขาหยิบให้ผมเองผมไม่เกี่ยว
ขอรับขอเลือกนะสนับสนุนได้อีกมากมายนะหลายอย่าง
ซึ่งผมต้องขอบคุณเขามากที่เขาให้ผมฟรีนะพ่อผมต้องภูมิใจ
นะครับเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราก็
กินเหม็นแน่
ลงกรอกข้อมูลเข้าไปนะชื่อที่อยู่
แล้วคือสวนแถวบ้านผมนั้น
เราอยากได้อะไรเนี่ย
มันอยู่ใกล้บ้านผม
มันก็ที่ติดต่อกลับมา
สวนใกล้บ้านมัน
คล้ายๆว่า call center เลยนะ
อยู่ใกล้บ้านผมกลิ่นน่าจะแรงน่าดู
ตัวนี้นี่ เกษตรยั่งยืนปลูกผักแบบ
ถ้าพ่อผมบอกเอามาทำไมก็คือผมตาย
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้สารเคมีนะครับ
เอาไปบริจาคให้คุณนิ้ง
แล้วก็แปลงซ้ายมือก็เป็นพวกไม้ดอกหอม
ยาเป็น
ไม้สวยงามไม้เลื้อยนะครับ
โอเคครับแล้วก็
ต่างๆไปที่นี่
คือผมได้ไปเรียนรู้โซนนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะพาพวกคุณไปเรียนรู้อีกโซนหนึ่งนะครับ
ด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของ
เดี๋ยวเดินขึ้นรถเลยเนาะ โอเคกลับบ้าน
ผู้ขับคุณเจมส์
ครับผมก็อยู่สายกับคุณพรนะครับผม พักหัว
เฮ้ยอันนี้ก็ใช้ทำก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ดินใช้ต้นนี้ทำก็ดีมาก
เดินตามรอยเท้าพ่อไป
อันนี้ไม่น่าใช่รอยเท้าพ่อ
รอยเท้าของพ่อ
รอยเท้าของแม่
รอยเท้าของพ่อ
ตัว
My car
หอกตัว
My car
หอกตัว
ที่นั่งเดิมคุณฉิบบดินทร์
หอกตัว
นี่น้ำขีปนาวุธ
พูดอะไรหน่อยครับคุณ
หลังจากที่เราทำนี้เสร็จแล้วผม
เอาใหม่มาพูดหน่อยพูดหน่อย
ภูมิใจอ่ะหลังจากที่ผมทำ Eco Painting เสร็จแล้วผมก็ภูมิใจในผลงานตัวเองเป็นอย่างมาก นี่คือผลงานของคุณโป๊ต
2 1
จากที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถบัสเนื่องจากว่าเราได้ทำกิจกรรมอันสุดท้ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือกิจกรรมการซื้อของฝากกลับนะครับ โดยของฝากส่วนใหญ่นะครับ จะมีเป็นสบู่ มีเป็นน้ำยาทาตัวเพื่อไม่ให้เกิดความปวดเมื่อยนะครับ ซึ่งราคานั้นก็ค่อนข้างดี มีทั้งราคา 100 บาท 60 บาท 40 บาท แล้วก็มีเสื้อขายภายในราคาประมาณ 900 บาทครับ แล้วก็มีน้ำผึ้งขายประมาณ 1,000 บาท แล้วก็ มีน้ำอะไรสักอย่างไม่รู้ครับดำๆก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็มีหมวกเซลล์นะครับ ประมาณ 200-300 ครับซึ่งผมไม่ซื้อครับผมซื้อน้ำยา ทาเมื่อปวดเมื่อยตัวให้ ยายผมนะครับ ซึ่งจากที่ทุกคนรู้นะครับ ตอนนี้เพลงดังมากเลยครับไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม แต่ว่าผมต้องขอขอบคุณทางเขาหินซ้อนด้วยที่ทำให้ผมได้มีกิจกรรมดีๆและได้ของฝากเยอะๆแบบนี้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนกับรายการ Talk Tuah พาทัวร์สวัสดีครับ